ไม่รู้หมาคนอื่นเป็นแบบนี้ไหมแต่หมากูคือกูกวาดบ้านอยู่ก็มาป่วนกูนึกว่ากูเล่นด้วยจะมากัดไม้กวาดเนี่ยกูกวาดของกูอยู่ดีๆก็มากัดขนไม้กวาดจนร่วงตามมาคอเคลียร์นึกว่ากูแย่เล่นนึกว่ากูล่อเป้ามั้งกูก็ไม่เป็นอันกวาดบ้านเลยไม่รู้หมาพันธุ์อื่นเป็นไหมแต่อันนี้คือพันธุ์โกลเด้นกูเพิ่งซื้อมาวันนี้ ดูมันทำกูกวาดเนี่ยอ่ะดูตีลังกาไปแล้วเนี่ยไล่ตามกัดไม้กวาดกูไม่หยุดหย่อนกัดอยู่นั่นแหละคิดว่ากูเล่นด้วยคิดว่ากูล่อเป้ามั้งไอเราก็จะกวาดบ้านเพราะว่าหมามันทำสกปรกไงขนหมาเอยอะไรเอยดูมันดำเนี่ยถูบ้านก็มากัดม็อบกูแค่จะถูบ้านกูไม่ได้เล่นกับมึง มึงบ้าปะเนี่ยไอ้บุญถึง กูต้องแบบเอาลูกบอลมาล่อมันทำเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บเพื่อให้มันยอมปล่อยไม่งั้นมันไม่ยอมปล่อยม็อบจริงๆเว้ยกัดอยู่นั่นแหละตามกัดตามรังควานมึงดูดิ เนี่ยกูยกขึ้นข้างบนก็ยังมองหาม็อบ เนี่ยมึงดูกูถูปุ๊บก็วิ่งมาหาจะเล่นจะกัดกับม็อบกูอยู่นั่นแหละดูเนี่ย ไม่รู้หมาคนอื่นไม่เป็นงี้ไหมกูเอาไปซ่อนในซอกก็ยังตามไปจะกัดม็อบกูได้